ครับสวัสดีครับพบกับ PP Family ครับวันนี้ผม จะมารีวิวป้ายชื่อทหารนะครับ แล้วก็ของตำรวจและอื่นๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นป้าย เหล็กนะครับซึ่งถูกต้องตามระเบียบนะครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อร้านเกษมเครื่องสนามครับอยู่แยกบางนาครับ เบอร์โทร 081-327-3592 นะครับพี่เกษมเครื่องสนามนะครับ มาเรามาดู ตัวนี้จะเป็นแบบหมุดนะครับ แบบหมุด จะมีทั้งหมดแบบหมุด แบบขาเข็มกลัดแล้วก็แบบแม่เหล็กนะครับก็ สั่งกันได้บอกกันได้ครับ จะเป็นเคลือบหรือไม่เคลือบนะครับเป็นอักษรนูน นี่นะครับ อันนี้เคลือบครับ ตัวนี้ก็หมุดลูกค้าสั่งหมุดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ป้ายแกะป้ายแกะก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับอันนี้ของตำรวจ นี่ โอเคแล้วก็ของพนักงานเทศกิจนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับสนใจก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับใต้คลิปนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ของอปสก็มี นี่ครับ งานเนียนๆสวยๆครับงานกัดกดครับ นี่ครับ ขาเข็มกลัดก็มีนะครับ นี่ครับเข็มกลัด นี่เคลือบทอง ของ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านนะครับ มีอะไรก็คุยกันครับใต้คลิป สวัสดีครับ